แล้วเราจะวางเกมกันแบบไหนอย่างไรรวมไปถึงธีมการลงทุนที่เราจะต้องรู้ณขณะนี้หลังจากที่นายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ประกาศว่าเอาน่ะยุบสภานะฮะคุณผู้ชมฮะจะเป็นอย่างไรนะครับพูดคุยกับพี่เอกธนรัตน์อิศรกุลครับผู้อำนวยการสายงานวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงครับสวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องพิธีกรนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนรายการทุกท่านครับ
ค่ะ
ครับผมอ้าวนะฮะตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้วิ่งขึ้นมาอย่างแรงเนาะหลังจากที่นายกประกาศบอกว่ายุบสภาจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกกับคุณผู้ชม
ค่ะ อ่า
ซึ่งซึ่งก็บอกไปเรียบร้อยแล้วว่ายังไงยังไงเลือกตั้งมันก็มาอยู่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั่นแหละนะฮะนายกเนี่ยยุบ
พฤษภา ค่ะ
ครับ
สภาถ้าสมมุติยุบยี่สิบสอง มันช้าไปอีกสิบห้าวันนะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในในมุมต่างๆพี่เอกมองอย่างไรกับตลาดหุ้นไทยครับ
อ่าได้ครับ จริงๆต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ผมคิดว่านักลงทุนอาจจะกำลังติดตามข่าวนะก็คือในเรื่องการเลือกตั้งนี่แหละ เพราะว่าเมื่อวานนี้สังเกตดูนี่พอมีการประกาศนะครับ มีเรื่องยุบสภา มีเรื่องเลือกตั้งเข้ามาเนี่ยหุ้นก็ขึ้นมาเลยนะช่วงบ่ายนะครับ ก็ถือว่าตอนแรกผมก็งงๆกันว่าเอ๊ะเรื่องอะไร
ค่ะ
ก็ทันจะอ๋อมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ยผมถือว่าก็จะเป็นข่าวที่เซอร์ไพรส์กันนะครับ แต่เป็นเซอร์ไพรส์ในด้านบวก แล้วก็จริงๆอย่างที่เมื่อกี้น้องเฉลิมชัยบอกไปว่า ก็คงจะเหมือนกับจริงๆเราคงจะพอจะทราบอยู่แล้วนะว่าเรื่องการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันคงจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ แต่ไม่คิดว่ามันจะมีการยุบสภาเร็วขนาดนี้นะครับ เอาเป็นว่าก็ท้ายสุดแล้วเนี่ยก็คงจะเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งแล้วนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้นะครับ เราคงจะมาวิเคราะห์กันหน่อยว่าในเรื่องประเด็นเรื่องการเลือกตั้งนะครับจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าตอนรู้สึกว่ารอบที่แล้วนะผมจำได้ว่าเราเราก็เคยมีพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราเชิญทางดรเจตนะครับ ก็คงเป็นผู้เชี่ยวชาญแหละนะครับ ในเรื่องกับประเด็นเรื่องตัวพวกการเมืองและการเลือกตั้งครับมาพูดนะครับ แกก็ทำเป็นในเรื่องตัวพวก
ค่ะ
scenario ออกมาให้เห็นนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงในเรื่องการเลือกตั้งนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ารอบที่แล้วก็ถือว่าก็ทายๆเหมือนกันนะว่าการเลือกตั้งจะมีการยุบสภาในช่วงนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็น่าจะมีการเลือกตั้งเนี่ยในเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็ถือว่ารอบที่แล้วก็ถือว่าเออใช้ได้นะก็แม่นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงมุมมองนะครับทางดรเจที่มาพูดถึงกันเนี่ยว่าการเลือกตั้งนะครับในแต่ละปาร์ตี้เนี่ยจะมีการพรรคไหนจะจับยังไงจะยังไงอะไรต่างๆนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ scenario ไหนนะน่าจะเกิดมากที่สุด แล้วก็ scenario ไหนที่คิดว่าถ้าออกมาแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหตลาดน่าจะชอบเลยนะจะเป็น scenario ที่น่าสนใจก็เดี๋ยวนี้คงจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับ แต่ก่อนที่มีเรื่องเลือกตั้งวันนี้ผมก็ยังมีสองเรื่องที่นำมาฝากนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอวิเคราะห์ให้ครบเลยนะทั้งภาพในเรื่องกลยุทธ์นะว่าวันนี้เราจะมองตลาดยังไงนะครับ
ค่ะ
ประเด็นปัจจัยอะไรบ้างที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะรวมถึงตัวโมเมนตัมในเรื่องตัวชาร์ตกราฟเทคนิควันนี้ก็จะมาพูดด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะ
ครับผมเอาล่ะครับเราไล่เรียงกันเลยครับ
เอาละ อืม
ไปที่ตลาดกันก่อนนะฮะเห็นพี่เอกโชว์กราฟออกมาสหรัฐไม่ค่อยที่จะสู้ดีสักเท่าไหร่
ได้ได้ครับ <laughs> ใช่ใช่
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับเป็นยังไงฮะเกิดอะไรขึ้น
ครับ อ่าวันนี้ครับจริงๆตอนเช้าเนี่ยผมก็ได้มีคำถามนะจากนักลงทุนถามมาเลยตอนเช้าเนี่ยก่อนออกรายการนะครับเอ๊ะมองยังไงครับนะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝั่งอเมริกาเนี่ยโหลงเนี่ยครับ สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะทั้งดาวโจนส์เนี่ยลงไปนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ก็ลงเอเชียนี้เปิดมาส่วนใหญ่ก็ลงไปประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะตลาดในภูมิภาคตอนนี้ปรับลงค่อนข้างแรงเลยตลาดหุ้นไทยจะรอดไหมครับอ่าเมื่อเช้านี้ก็มีคำถามนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้ก็เลยขอมองในเรื่องตัวภาพตลาดก่อนนะว่าเราจะวางแผนยังไงนะครับอ่ะตอนนี้ดัชนีเนี่ยตอนนี้คือล่าสุดคือเปิดแล้วนะก็ลงมาประมาณสักสี่จุดนะครับแล้วก็อินเด็กซ์ตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม จุดนะครับถือว่าลง นี้ลงลงประมาณนิดเดียวนะครับลงไม่เยอะเลยนะครับตลาดลงมานิดเดียวนะครับไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ด้วย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะถือว่าวันนี้เนี่ยลงน้อยนะครับก็ไม่แน่ใจว่าได้อานิสงส์จากเมื่อวานนี้ข่าวเลือกตั้งหรือเปล่าอ่าเลือกตั้งหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับแต่คราวนี้มองจากภาพนะครับผมคิดว่าถ้ามองจากเรื่องตัวโมเมนตัมของตลาดนะครับวันนี้ก็เลยมีชาร์ตนะจริงเตรียมมาฝากท่านผู้ชมด้วยก็จะเป็นเรื่องตัวภาพ
ค่ะ
SET Index นี่แหละนะคำถามคือตอนนี้นะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุดเนี่ยมันเป็นยังไง นะโครงสร้างตลาดเอ๊ะมันกลับตัวหรือยังนะที่ผ่านมาที่มีการปรับตัวลงมาแล้วเนี่ยนะครับมันมันมันน่าซื้อหรือเปล่านะแล้วถ้าขึ้นแล้วจะไปตรงไหนนะครับอ่ะวันนี้ผมขอพูดเรื่องตัวโมเมนตัมตัวกราฟก่อนแล้วกันนะครับคราวนี้มองจากในแง่ตัวดัชนีนะครับปัจจุบันต้องบอกว่าก็มีการปรับตัวลงมาช่วงก่อนหน้าท่านผู้ชมก็โอ้โหหลายท่านก็รู้สึกว่าบ่นกันนะครับโอ้โหตลาดค่อนข้างเล่นยากอึดอัดนะไม่ไปไหนเลยนะมีการปรับตัวลงมาด้วยซ้ำไปแต่การลงมารอบที่แล้วสังเกตดูนะครับว่าคือมันลงมาเนี่ยนะครับดีกรีการลงก่อนลงมาประมาณ
อืม ค่ะ
สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคือวัดจาก peak นะครับ peak ประมาณ หนึ่งหกแปดศูนย์ ถ้าที่ดูสถิติของตลาดนะครับก็บอกว่าการปรับฐานที่เป็นปรับฐานย่อยแต่อยู่บนโครงสร้างขาขึ้นนะครับผมนี่มองว่าโครงสร้างตลาดยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ สถิติเนี่ยนะครับปรับฐานย่อยเนี่ยประมาณสัก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรอบนี้ที่ว่าใกล้เคียงเนี่ยลงมาประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าลงมาตรงนี้เนี่ยลุงพลก็บอกว่าอาจใช้พวกเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันลองลากเส้น support line เข้าไปเนี่ยก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันครับแนวรับจะอยู่บริเวณ หนึ่งหกสามห้าถึงหกสี่ศูนย์ ซึ่งก็รอบที่แล้วนี่ลงมา low ตรงนี้เลยนะครับแล้วในขณะที่ตัวพวกอย่างเช่นสัญญาณโมเมนตัมเนี่ยมันอยู่กรอบล่างด้วยเรียกว่ากลับมาอยู่ในภาวะ oversold แล้วนะหรือว่าภาวะที่เป็นเรียกว่าขายมากเกินไปช่วงก่อนหน้าก็จะมีโหข่าวร้ายนู่นนี่เนี่ยเข้ามาเยอะนะครับหลายบริษัทก็มีการปรับตัวลงมาเนี่ยก็เลยอยู่ในภาพ oversold เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่า สามสี่ เงื่อนไขเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ภาพตลาดคิดว่าน่าสนใจครับแล้วก็เริ่มมีการฟื้นตัวกลับมาแล้วนะครับปัจจุบันตอนนี้ถือว่ากำลังขึ้นมานะถึงโซนที่น่าสนใจก็คือมันขึ้นมาแตะตรงบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันครับก็จะเป็นค่าเฉลี่ยในรอบหนึ่งเดือนนี่แหละนะครับเอาเป็นว่าก็ตอนนี้กำลังทดสอบอยู่ปัจจุบันนี้อยู่ที่ หนึ่งหกหกศูนย์ เลยนะครับก็เนี่ยครับคิดว่าถ้าเบรกไปได้ โครงสร้างตลาดคิดว่าอาจจะมีการเปลี่ยนได้ก็คือกลับเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้นะครับในขณะที่เมื่อกี้ได้เรียนไปว่าต่างประเทศลงแบบนี้หุ้นไทยจะสวนได้ไหมนะครับผมมองว่าช่วงก่อนหน้าต้องบอกว่าตลาดหุ้นที่เป็น
อืม
develop market ครับยุโรปตลาดฝั่งอเมริกาฝั่งที่เป็นพวกตลาดใหญ่ๆในเอเชียที่เป็นตลาดพัฒนาแล้วนะครับเขาขึ้นดีกว่านะครับรอบที่แล้วนี่เรา outperform คือคือเรา underperform เลยนะขึ้นน้อยกว่ารอบนี้ไม่แน่เหมือนกันอาจจะกลับข้างหรือเปล่าเราอาจจะขึ้นมาปิดแกลบก็ได้ซึ่งก็เลยมองว่าตอนนี้ตลาดหุ้นของเรานะครับมันมีเรื่องประเด็นเรื่องเงื่อนไขคือตัวเลือกตั้งนี่แหละนะครับอาจ
อืม
ค่ะ
จะส่งผลให้ตลาดหุ้นของเราเนี่ยคิดว่าอาจเห็นภาพคือลงน้อยกว่าการขึ้นรอบนี้อาจจะขึ้นดีกว่าครับอ่าก็เลยมองว่ารอบนี้คงจะเป็นการเปิดโอกาสครับในการมองหาหุ้นมองเลือกหุ้นซะมากกว่านั่นเองครับ
อืม
อืมครับผมอ้าวนะ
ค่ะ
อ่า
ครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้คือเปิดโอกาส ให้เลือกหุ้นเลือกหุ้นในในณจุดจุดตรงไหนอย่างไรครับหนึ่งหกสามห้าหนึ่งหกสี่ศูนย์อย่างที่พี่เอกบอกไหมหรือว่าเลือกตอนนี้ได้เลยหรือยังไงฮะ
ใช่ อ่านะครับคราวนี้มอง อ่าได้ครับได้ ครับได้ครับคราวนี้อย่างที่บอกไปว่าตลาดที่ว่าโครงสร้างตอนนี้เหมือนจะถึงจุดก็เรียกว่าจุดวัดใจแล้วมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็คือจะเป็นลักษณะการขึ้นมาทดสอบตรงเป็นเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันนะครับหรือจะมองจากหน้าตัวชาร์ตของผมเนี่ยก็เป็นเส้นสีเขียวนี่แหละนะครับก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งหกหกห้านะผมคิดว่าก็ถ้าเบรกไปได้เนี่ยมันจะกลับขึ้นไปแถวสักประมาณหนึ่งหกเก้าศูนย์หรือใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้เลยเรียกว่าเป็นโมเมนตัมของตลาดที่กำลังกลับตัวนะครับบางท่านไหนบอกเอ๊ะผมชอบใช้โมเมนตัมพวก เอ็ม เอ ซี ดี มาดูมาวิเคราะห์เนี่ยก็ปรากฏว่า เอ็ม เอ ซี ดี รอบนี้ก็มันเริ่ม cross เส้น signal line เหมือนกันนะครับเริ่มตัดขึ้นแล้วนะแล้ววันแรกด้วยเออต้องถือว่าสัญญาณโมเมนตัมของตลาดหุ้นไทยผมคิดว่ากำลังดูมีจังหวะของการฟื้นตัวครับ ก็ทะลุหนึ่งหกหกห้าไปได้มองเป้าหมายถัดไปนะผมคิดว่าสักหนึ่งหกเก้าศูนย์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยครับ
ครับผมอ้าวเอาตัวหุ้นก่อนเดี๋ยวค่อยไปเรื่องของธีมเลือกตั้งกันนะครับตัว
ค่ะ
อ่าได้ได้
หุ้นที่ที่เอาวันนี้น่าสนใจหุ้นไหนอย่างไรบ้างครับ
อ่ะได้ครับวันนี้เอาเป็นธีมเรื่องตัวหุ้นก่อนนะครับเรายังอยู่ในช่วงการประกาศตัว ตัวผลประกอบการนะครับไตรมาสสี่นะครับแล้วก็สัปดาห์นี้นะก็ยังมีหลายบริษัททีเดียวครับวันนี้วันพุธใช่ไหมครับวันนี้ก็เดี๋ยวติดตามนะครับมีทั้ง บี เอ็ม เมื่อกี้ก็ได้ฟังน้องพิธีกรพูดถึงไปนะครับมี บี เอ็ม นะครับประกาศวันนี้มี บี เจ ซี คอม เซเว่น Home Pro บ้านปูโอสถสภาประกาศวันนี้นะครับแล้ววันพฤหัสก็มีเช่น ซี พี โอ ซี พี เอ็น ดับเบิลยู เอช เอ ในกลุ่มนิคมก็มานะครับแล้วก็วันศุกร์เนี่ยมีทั้ง ซี พี เอฟ พาน่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นหุ้นที่มีการประกาศผลการไตรมาสสี่ในสัปดาห์นี้เนี่ยยังวนเวียนอยู่กับในเรื่องตัวงบไตรมาสสี่นะครับวันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงว่าคงจะมาถึงตัวงบแล้วล่ะนะครับว่าสมมติว่าถ้าเรามองตัวนี้นะครับผลประกอบการกำไรสมมติว่าไม่ดี นะแต่ว่าถ้าไตรมาสถัดไปดีแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่านี้หุ้นอาจจะน่าสนใจหรือแม้กระทั่งตัวไหนบ้างที่ออกมาแล้วดีแล้วดีต่อแบบนี้ก็น่าสนใจแต่ถ้าเกิดออกมาดีแล้วแบบเอ๊ะไตรมาสถัดไปไตรมาสหนึ่งเนี่ยดูอาจจะซับซ้อนมาหน่อยนะอาจจะหมดแรงแล้วอาจจะไม่มีประเด็นใหม่แล้วผลประกอบการอาจจะ drop ลงแบบนี้อาจจะเป็นหุ้นที่ต้องระวังครับวันนี้ก็เลยจะมาคัดในเรื่องตัวหุ้นที่ประกาศงบนะครับหรือว่า outlook เนี่ยมันยังดีต่อครับ
อืมครับผมเอาตัวตัวไหนฮะให้พี่เอกเลือกมาเลย
ค่ะ อ่าตัวไหนคะ
อ่านะครับเท่าที่ดูวันนี้นะครับมีประมาณโอ้โหหกเจ็ดบริษัทนะที่มีการประกาศผลประกอบการออกมานะครับหมายว่าตัวที่คิดว่ากำไรนะเติบโตดีนะแล้วก็คิดว่าดีต่อเนื่องอ่ะคือออกมาไตรมาสสี่ดีอยู่แล้วแล้วก็ไตรมาสหนึ่งถัดไปดีนะครับมาดูตัวแรกก่อนตัวแรกก็จะเป็นตัวเอราวัณอ่าเอราวัณนะครับอันนี้ก็อยู่ในกลุ่มที่เป็นพวกโรงแรมนะครับ
โรงแรม
มาดูกันนะฮะดูชาร์ตประกอบไปด้วยนะครับอ่าผมใช้ชาร์ตประกอบไปด้วยนะครับราคาวันนี้เนี่ยอยู่ที่
ครับ
สี่จุดแปดหก นะ สี่จุดแปดหก เดี๋ยวขอขยายชาร์ตก่อน สี่จุดแปดหก อ่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดกระโดดนะครับเมื่อวานนี้เอราวัณปิดที่ สี่จุดเจ็ดสอง แต่วันนี้เปิดที่ สี่จุดแปดหก โอ้โหเหมือนจะกระโดดหลายช่องเลยนะครับก็คงจะมาจากในส่วนตัวงบนี่แหละครับที่ประกาศออกมานะครับตัวเลขออกมาเนี่ยประมาณสักสองร้อยสี่สิบเก้าล้านนะครับออกมาเป็นตัวเลขที่คือสูงกว่าที่
อืม
ที่เราทำนะครับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์แล้วก็สูงที่ตลาดคาดด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการพลิกนะจากขาดทุนเมื่อช่วงประมาณสักโอ้หลายไตรมาสเลยนะต้องบอกว่าโรงแรมส่วนใหญ่นะครับช่วงที่ผ่านมาก็ผลประกอบการเป็นขาดทุนนะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้นะครับพลิกแล้วนะว่าเป็นกลับมาเป็นกำไรแล้วนะครับก็คือเป็นกำไรครั้งแรกหลังจากการขาดทุนสุทธิมาน่าจะประมาณสัก สองถึงสาม ปีเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นหุ้นหนึ่งตัวหนึ่งที่เราคิดว่าเอาลุกถัดไปในไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับคิดว่ากำไรน่าจะออกมาเป็นตัวเลขที่ดีต่อเนื่องครับก็คือเป็นช่วง High Season นะเป็นช่วงที่โรงแรมท่องเที่ยวกลับมาท่องเที่ยวการเปิดประเทศโรงแรมก็จะเห็นได้ว่ารายได้ควรจะกลับมาแล้วก็โตต่อเนื่องคือกำไรควรจะโตต่อเนื่องคือพลิกจากขาดทุนเป็นกำไรไตรมาสนี้แล้วเนี่ยไตรมาสหนึ่งถัดไปก็ยังน่าจะเป็นกำไรต่อนะครับก็ส่งผลให้ตัวเอราวัณคิดว่าราคาหุ้นถ้ามาแบบทรงแบบนี้เนี่ยก็คงจะขอลุ้นสักประมาณห้าบาทขึ้นไปแล้วกันครับ
อืมค่ะ
อืมครับผมอ่ะ
อ๋อ
ตัวเดียวเหรอ
อ่า
ตัวต่อไปตัว
พี่เอาอีกสักตัวเอาอีกสักตัวก่อน บอกให้มาตั้งเยอะเมื่อกี้ครับ
ครับ อ่าเมื่อกี้น้องสมชายว่าไงนะครับอีกที
เอาเอาอีกสักตัวหนึ่งครับพี่ครับ
อ๋ออีกตัวหนึ่งอ่าได้ครับอีกสักตัวหนึ่งนะครับอันนี้ตัวหนึ่งนะก็มาดูกัน เดี๋ยวขอคัดก่อนโอ้โหนี้มีหลายบริษัททีเดียวตัวที่เด่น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 นะครับเด่นเด่นเดี๋ยวนะดูก่อน มาเป็นตัว โรงพยาบาลไหมโรงพยาบาลเมื่อ
ค่ะ
ครับได้เลยฮะ
วานพูดถึงไป บี เอส อ่า บี เอส บี เอส
อืม
บี เอส
บำรุงราษฎร์
อ่าเออตัวนี้ชาร์ตสวยด้วยนะครับอันนี้มองนะครับในส่วนตัว บี เอส นะก็ต้องบอกว่าตัวโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเอ่อคิดว่าในเรื่องตัวกำไรนะอาจจะต้องเลือกหน่อยนะครับแต่คิดว่าโรงพยาบาลใหญ่ บี เอส เนี่ยเป็นตัวที่เราค่อนข้างจะมองนะครับในภาพปีนี้เลยเนี่ยนะครับคิดว่ารายได้ไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะน่าจะเป็นรายได้ที่เรียกว่าเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะครับจากในช่วงปีที่ผ่านมาครับก็แปลว่าปีนี้นะครับถึงแม้เรื่องโควิดมันจะซาไปแล้วเนี่ยแต่สังเกตครับว่ามันก็จะมีเรื่องตัวคนไข้นะชาวต่างชาติเนี่ยนะครับที่เดินทางเข้ามาประเทศได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมหรืออาจจะบางท่านอาจจะไปสังเกตดูก็ได้นะครับที่โรงพยาบาลในบำรุงราษฎร์ตอนนี้เป็นยังไง ดูซิว่าคนไข้ตอนนี้เข้ามาเยอะหรือเปล่าก็ลองไปสังเกตได้แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าคนไข้ชาวต่างชาติเนี่ยเริ่มกลับมาครับเอาเป็นว่าตอนนี้มันส่งผลให้รายได้ของปีนี้กำไรน่าจะเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะสูงที่สุดนะในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ถ้ามองจากในส่วนตัว ปีนี้นะครับเขาบอกว่าไปโฟกัสเลยคือว่าจะเป็นในส่วนตัวลูกค้าหรือว่าคนไข้เนี่ยในต่างประเทศคือซาอุนะครับก็คิดว่าเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า new market นะครับที่จะทำให้กำไรแล้วก็รายได้ตัว บี เอส ในปีนี้เนี่ยน่าจะออกมาเป็นทิศทางที่ดีต่อเนื่องครับและอย่าลืมว่าปีที่แล้วก็ฐานต่ำด้วยคิดว่าภาพโดยรวมเนี่ยน่าทำให้ภาพของตัวราคาหุ้นเนี่ยน่าจะมี upside ขึ้นไปได้คราวนี้ดูจากชาร์ตก่อนตอนนี้ราคาอยู่ประมาณสองร้อยสิบเก้าบาทนะก็จริงๆราคาหุ้นตัว
อืม
บี เอส เนี่ยมันมีการปรับตัวลงมาช่วงก่อนนะครับแต่ลงมาย่อดูเหมือนจะไม่ลึกนะครับประมาณสักสองร้อยสิบบาทเนี่ยก็น่าจะเป็นฐานละตรงนี้ย่ำประมาณสักสามครั้งไม่หลุดเลยนะก็ถือว่าเป็นแนวรับแล้วกันนะประมาณสักสองร้อยสิบต้นๆเนี่ยแหละครับคราวนี้มองต่อไปแล้วถ้าเกิดว่าราคาหุ้นจะขึ้นต่อเนี่ยมันจะต้องมีแนวต้านตรงไหนต้องเบรกตรงไหนเนี่ยผมมองว่ามันจะมีแนวต้านด่านย่อยๆก่อนนะเอาว่าถ้าลองลากเส้นเทรนเนี่ยนะครับปรากฏว่าจะมีด่านเลยนะตอนนี้คือราคาสองร้อยยี่สิบบาท ต้องถือว่าเป็นโซนต้านนะครับที่กำลังทดสอบอยู่ นะครับเบรกไปได้เกิดอะไรขึ้นโครงสร้างในแง่ตัวชาร์ตโมเมนตัมก็จะเป็นการกลับตัวเพราะว่ามันเป็นการขึ้นไปหรือเบรกแนวต้านใหญ่นั่นเองครับอาจจะไปได้ถึง
อืม
สองร้อยสามสิบหรือประมาณสักสองร้อยสามสิบกว่าบาทได้เลยครับอันนี้ก็
อือฮึ
กลับ
เป็นเรื่องตัว บีเอส
ค่ะ
ที่คิดว่ากำไรปีนี้ดีแล้วก็โมเมนตัมก็น่าจะมาด้วยครับ
มาลุ้นเบรกนะสำหรับตัวของ
ค่ะ อ่า
บี เอช ครับ
ค่ะ
เอาล่ะพี่เอกถึงเวลา
ครับ
อืม
เราจะมาพูดคุยเกี่ยวเรื่องของการเมืองกันหน่อยหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกับการลงทุนฮะพี่เอกฮะ
การเมือง อืม
เชิญเลยฮะ
อ่าได้ครับได้ครับอันนี้ผมขออนุญาตเปิด เปิดเปิดตัวภาพเซตก่อนนะภาพเซตก่อนนะครับแล้วก็พูดถึงธีมถัดไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวการเลือกตั้งแล้วนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะมีบทวิเคราะห์นะครับจากทางหลักทรัพย์บัวหลวงเราตอนนี้ก็เรากำลังกำลังออกมาแล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้อยู่ในฉบับแปลอยู่เขียนเป็นภาษาอังกฤษก่อนคงจะมีออกมาแล้ว
ค่ะ
แต่ธีมโดยรวมคงจะเป็นธีมเรื่องเลือกตั้งแล้วล่ะนะครับคงจะมีในเรื่องตัวสถิตินะครับการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยครับก่อนการยุบสภานะก่อนการเลือกตั้งนะครับประมาณสักเดือนสองเดือนเนี่ยสถิติเป็นยังไง หลังจากนั้นเป็นยังไงนะครับแล้วหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมไหนบ้างที่น่าสนใจคือจะขึ้นก่อนเลือกตั้งแล้วหลังเลือกตั้งในกลุ่มไหนบ้างจะมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีธีมนะครับที่เรากำลังเรียกว่ากำลังออกบทวิเคราะห์อยู่นะครับคิดว่าวัวันนี้นะครับคงจะได้ได้ได้อ่านกันนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมแอบไปถามก่อนมาแล้วนะก็มาเพื่อจะมาตอบคำถามแล้วก็มาคุยท่านผู้ชมในรายการนี่แหละครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอพูดถึงก่อนนะครับก่อนไปตรงนั้นเนี่ยนะครับก็มาเป็นแนวโน้มนะเรื่องการเลือกตั้งก่อนนะครับก็อย่างรอบที่แล้วนะก็มีเชิญทางทางทางดรเจตนะครับก็ ก็อย่างที่เรียนไปว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับในด้านเกี่ยวกับตัวการเมืองครับดรเจตโทนวนิชนะครับก็อดีตเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครับก็เชิญมาพูดนะครับ ประมาณเดือนมกราคมนะท่านก็พูดถึงในเรื่องตัวการเมืองแหละนะครับก็อาจจะโอเคก็บอกถึงไปว่าช่วงจะมีการจัดตั้งเลือกตั้งยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีไทม์ไลน์ออกมานะครับแล้วก็รัฐบาลจะครบวาระวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนี้นะอะไรอย่างเงี้ยต่างก็อาจจะว่ากำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวมาแล้วนะว่าเลือกตั้งวันกำหนดก็คือวันที่เจ็ดพฤษภาคมใช่ไหมครับอ่า
ค่ะ
ครับ
ก็มีเราคงจะได้ทราบกันแล้วคราวนี้ครับก็คงจะพูดถึงว่าในเรื่องเกี่ยวกับตัวตัวมองความเป็นไปได้แล้วกันนะว่าเอ๊ะจะยังไงเลือกตั้งรอบนี้นะครับใครจะมานะที่นั่งต่างๆนะครับพรรคต่างๆนี้จะเป็นยังไงนะครับก็แกทำเป็นเป็น scenario นะครับประมาณสัก สามสี่ scenario นะครับก็โดยแบ่งพรรคหลักครับอย่างเช่นพรรคเพื่อไทยก้าวไกลนะครับเสรีรวมไทยนะครับชาติไทยพัฒนาพลังประชารัฐต่างๆนะครับก็พยายามจะมองว่าในแต่ละพรรคเนี่ยนะครับจะมีสัดส่วนนะ
ค่ะ
เสียงข้างมากเนี่ยนะครับเป็นยังไงแล้วก็แล้วถ้าจะมาจับรวมกันเนี่ยนะครับเอ๊ะมันจะได้เสียงกึ่งหนึ่งหรือเปล่ามากกว่ากึ่งหนึ่งหรือเปล่าแล้วก็ scenario ไหนที่คิดว่าน่าสนใจมากที่สุดนะครับจริงๆก็มีหลาย scenario เลยอ่ะผมขอเปิดนะครับก็มาเฉลยตัว scenario เลยว่าจริงก็มีทำไว้หลายแบบนะครับเนี่ยครับมีแต่ scenario แรกนะครับอ่ามีเพื่อไทยจับกับก้าวไกลเสรีรวมไทยเนี่ยคิดว่าอาจจะได้เสียงประมาณสักสองร้อยสามสิบแล้วก็บวกอีกยี่สิบ ยี่สิบเสียงเนี่ยร่วมกับพรรคอื่นเนี่ยก็ประมาณสักสองร้อยห้าสิบอันนี้ก็เป็น scenario แรกนะครับ
อืม
ค่ะ
ส่วน scenario ที่สองเนี่ยนะครับก็จะเป็นคือเพื่อไทยนะจับกับพลังประชารัฐภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาเลยแล้วก็พรรคอื่นเนี่ยอันนี้เนี่ยถือว่าเสียงค่อนข้างมีน้ำหนักมากทีเดียวครับก็คือขึ้นไปถึงประมาณสักสามร้อยยี่สิบเสียงนะครับแล้วก็ scenario ที่สามก็คือจะมีทางพลังประชารัฐจับกับรวมไทยพัฒนาภูมิใจไทยอะไรอย่างเงี้ยครับประชาธิปัตย์อะไรต่างๆเสียงประมาณสักสองร้อยแปดสิบเสียงครับอันนี้ก็เป็นสาม scenario ที่ทางท่านดรเจตก็มาพูดแล้วก็มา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 มีมุมมองในเรื่องตัวการเมืองนะครับแต่ถ้ามองจากในเรื่องตัว scenario แบบนี้นะครับผมคิดว่าถ้าเรามองดูเนี่ยครับ scenario ที่สองเนี่ยมันดูดูเหมือนจะเป็นเสียงที่ดูจะเยอะที่สุดนะก็แปลว่าถ้าออกมาเป็น scenario สองแบบนี้เนี่ยคิดว่าในแง่ของตัวรัฐบาลเองเนี่ยคงจะมีมีเสียงข้างมากนะครับการผลักดันนโยบายต่างๆเนี่ยคงน่าจะทำได้ง่ายนะครับก็คิดว่าถ้าออกมาคือได้เสียงข้างมากแบบนี้เนี่ยคิดว่าตลาดหุ้นน่าจะโอเคนะครับกับ scenario ที่สองนี้เองครับ
อื
อืม
มครับผม
อ่าแต่ก็อย่างว่าครับโอ้การเมืองมันก็นะมันคือคาดเดาลำบากครับเปลี่ยนแปลงได้นะ
<chuckles> ค่ะ
พรรคไหนจะได้เสียงไงก็เดี๋ยวค่อยไปติดตามกันใกล้ๆตรงนั้นแล้วกันเดี๋ยวคงจะมีโพลต่างๆออกมาครับ
ครับโอ้ยท่านนายกยุบ
อืม
เรามาเกริ่นไว้ก่อน
สภายังวิ่งได้อีกยังวิ่งได้อีกยังวิ่งเข้าพรรคนู้นพรรคนี้ได้อีกนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าครบวาระเนี่ยวิ่งไม่ได้แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ถูก
<chuckles>
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ยังวิ่งได้อีกนะครับก็เดี๋ยวติดตามดูกันต่อไปแล้วกันแต่โดยโทนของภาพของตลาดหุ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันมันจะดีหรือเปล่าหรือมันจะยังไงฮะ
ครับอ่าโอเคคราวนี้มาสู่มาสู่ตลาดหุ้นแล้วนะครับกลับมาที่ตลาดหุ้นแล้ว แล้วมันจะยังไงเนี่ย ตอนนี้ก็เห็นเริ่มเห็นไทม์ไลน์แล้วว่ามันก็จะมีการเลือกตั้งการยุบสภาต่างเลือกตั้งจะช่วงมาเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับ ก็อย่างที่เรียนไปครับว่าเราก็พยายามจะมองสถิตินะว่าตลาดหุ้นเนี่ยคือที่ผ่านมาย้อนไปหลายปีเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงนะจะขึ้นก่อนไหมหรือว่าจะยังไงจะลงก่อนส่วนใหญ่นะครับก็คือมองมาสักเดือนสองเดือนนะครับก่อนการเลือกตั้งนะตลาดมักจะเห็นภาพของการฟื้นตัวได้ดีครับเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่าอยู่ไม่หนีประมาณสัก
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นแหละนะครับคราวนี้หุ้นแหละนะที่น่าสนใจเนี่ยมันจะเป็นหุ้นที่มันเกี่ยวข้องนะกับไม่ว่าจะเป็นนโยบายการหาเสียงนะครับเกี่ยวกับการพวกการบริโภค consumption spending ต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นหุ้นที่คิดว่าเนี่ยอาจจะเป็นหุ้นที่มันล้อไปกับในเรื่องตัวการเมืองได้นะครับยกตัวอย่างเช่นว่าจะเป็นพวกกลุ่มค้าปลีก
อืม
กลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะครับกลุ่มอะไรกันกลุ่มพวกแบงก์ไฟแนนซ์เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเข้าข่าย นะครับกลุ่มนิคมอะไรเงี้ยนะครับประมาณ
ครับ
สี่ห้า กลุ่มนี้หรือว่า media หกกลุ่มแล้วกันคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเรื่องตัวการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้ครับ
ค่ะ
อืมเอาละนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็เรียกว่าดักทางได้นะครับดัก
ดักทางแล้ว
ครับ
ทางได้ อ้าว
ดักทางต้องดักถูกด้วยนะ
ใช่
<laughs> อย่างเมื่อวานนี้หุ้นกลุ่มนิคมวิ่งเลยนะ
ดักทางดักกลุ่มดักตัวหุ้น ค่ะ
แบงก์ตอนแรกสโลซบอยู่ก็กลับมานะ
เออใช่ใช่ ครับ
เออนะฮะ
นี่โควิดพอรับเหมาก็วิ่งอีกนะเมื่อเมื่อวานนี้ครับรับเหมาก็ขยับเลยครับ
ค่ะ
ครับผมครับผมอ้าวนะฮะพี่เอกมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะเดี๋ยวพี่จะให้พี่มนต์ถามคำถามแล้วครับ
ใช่ครับ อ่าได้เลยครับคำถามเลย
เชิญ
ค่ะ
ครับ
ครับ
คำถามจากนักลงทุนค่ะ เอ็ม ที ซี ค่ะ
เอ็ม ที ซีอ่าได้ครับได้ครับโอเคครับอันจริง
ใช่แล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตอ่ะอันนี้เอาชาร์ตมาดูเปิดนิดนึงอ่ะ
อ่า
เอ็ม ที ซี ครับ
ค่ะ
ราคาตอนนี้โอ้โหสามสิบสี่ สามสิบสี่บาทห้าสิบเดี๋ยวผมขอดูนิดนึง เอ็ม ที ซี อ๋อโอเคครับอ่ะวันนี้ดูราคานิ่งๆนะ
ประกาศงบมีปันผลด้วยอ่า
ตัวนี้ใช่ไหมครับ เอ็ม ที ซี นี้ใช่ไหมครับถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับราคานิ่งๆนะครับเอาเป็นว่าผมคิดว่าก็อาจจะมาจากเรื่องตัวงบด้วยนะ เอ็มที
ค่ะ
ซี ประกาศแล้วนะงบไตรมาสสี่ออกมาเนี่ยตัวเลขอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านครับอันนี้ออกมาเนี่ยถือว่าต่ำกว่าที่เราคาดการณ์นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตัว เอ็น พี แอล นะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าโชว์มาไตรมาสสี่เนี่ยยังสูงอยู่นะสูงอยู่ที่ประมาณสัก สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงที่นักวิเคราะห์เราคาดการณ์นะครับก็ทำให้ลบรวมเนี่ยนะครับในไตรมาสสี่เนี่ยเป็นตัวเลขคืออาจจะต่ำกว่าคาดนะครับแต่ว่าก็โตเยียนะครับแต่ว่าลดลงคิวนะครับคราวนี้มองถัดไปดีกว่านะว่าแล้วอย่างนี้นะออกมาแล้วเนี่ยนะครับถัดไปเนี่ยไตรมาสหนึ่งเนี่ย เอ็ม ที ซี เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเรามองว่าตัวกำไรเนี่ยอาจจะยังลงอยู่ครับถ้าลงก็คือมองเยียปีที่แล้วนะครับเพราะว่าเรื่องการตั้งสำรองคิดว่ายังสูงอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ทำให้ภาพโดยรวม
ค่ะ
เอ็ม ที ซี เนี่ยงบยังไม่ถึงกับเด่นมากครับทั้งไตรมาสสี่แล้วก็ไตรมาสหนึ่งถัดไปก็เลยทำให้ราคาหุ้นก็จริงๆเขาลงมารอแหละพองบออกมาเนี่ยไม่ดีก็เลยราคาก็เลยแช่อยู่นี้เลยครับยังไม่ไปไหนครับคิดว่ากรอบการเทรดอยู่สักประมาณโซนผมคิดว่าโลสามสามสามสี่คิดว่ายืนแล้วล่ะตรงนี้นะครับเพราะว่าราคาจริงก็ลงมาตั้งแต่ช่วงก่อนหน้าแล้วนะครับแนวต้านคิดว่าคงจะได้ยังไม่ได้ไกลนะเพราะยังไม่ได้มี
ค่ะ อืม ค่ะ
catalyst ใหม่ๆครับก็ประมาณสักโซนสามเจ็ดสามแปดครับ
ค่ะตัวต่อไปแล้วปตทล่ะคะจะยังไงดี
อ่าปตทได้ครับปตท มาดูหุ้นตัวใหญ่บ้างนะครับปตทครับปตทจริงรู้สึกว่างบผมจำได้ว่าน่าจะออกไปแล้วนะแต่
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
จำตัวเลขไม่ได้ครับอ่าออกไปแล้วใช่ไหมครับก็จริงไม่เด่นเหมือนกันครับนะครับไม่ได้มีอะไรตอนนั้นเท่าที่ดูไม่ได้มีอะไรปตทราคาก็ตอนนี้อยู่ประมาณสักสามสองบาทสามสามบาทนะครับคิดว่าราคาคงจะแกว่งอยู่ในกรอบตรงนี้ครับหุ้นใหญ่ๆเนี่ยผมคิดว่าคือถ้าจะเป็น
<laughs>
catalyst เนี่ยนะครับก็คือนอกจากเรื่องงบแล้วเนี่ยนะครับมันคงต้องมองในเรื่องตัวพวกเกี่ยวกับตัวพวก fund flow นะที่จะเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าตราบใดที่ fund flow ดูเหมือนจะยัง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 ชะลออยู่เนี่ยคิดว่าหุ้นใหญ่ๆเนี่ยอาจจะยังยังไม่เด่นเว้นแต่ว่าหุ้นที่เป็นลักษณะงบที่กำไรออกมาเติบโตและโตต่อเนื่องแบบนี้ถึงน่าสนใจครับปตทก็เลยมองขอมองเป็นกรอบแล้วกันนะครับคิดว่าออกเป็น
ค่ะ
sideway ข้างๆครับแนวรับประมาณสามเอ็ด สามสองครับก็คิดว่ายืนแถวนี้ครับส่วนแนวต้านก็น่าจะยังไม่เกินสามสิบห้าบาทครับ
อืมค่ะ ตัวต่อไป บี บี จี ไอ ล่ะคะ
เดี๋ยวนะฮะขออีกทีครับ P อะไรนะครับ
บี บี จี ไอ ค่ะ
P T O เดี๋ยวนะขอชื่อเต็มๆเลยครับ
เดี๋ยวนะ
P
B B boy อะค่ะ B boy
อ๋อ B boy ครับ
บี บี จี ไอ ค่ะ
B D ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วอะไรครับ
บี บี จี ไอ เดี๋ยวนะคะ
G
เดี๋ยวดูนี่ให้
อ่ะ บี บี จีไอ
B ใช่
ใช่ไหมฮะ ครับครับ บี บี จี ไอ อ่าเป็นหุ้นที่
อ่า
เอ๊ะ จริงๆแล้วเพิ่งเข้าใหม่นะเป็นกลุ่มของอ่า
เดี๋ยวนะ
ของ
อ๋อ บี บี จีไอโอ
บีบีจีไอ
ใช่ค่ะ
เคอ่ะ
อ่านั่นแหละผมติดอยู่ที่ปากกลุ่มของอะไรนะ
อ่าโอเคครับอ่าโอเคครับอ่าโอเคครับ
อ่าบางจากใช่ไหม
หมายถึงว่าตัวนี้
อ่า
ใช่เพิ่งเข้าใหม่ด้วยแล้วก็ตัวนี้ไม่ค่อยจะได้ตามข้อมูลด้วยครับก็ขอตอบช้าเลยแล้วกันนะราคาอยู่ข้างล่างครับอ่ะหลังจากเข้าตลาดมาประมาณอ๋อตั้งแต่ปีที่แล้วละช่วงกลางปีครับราคาลงอย่างเดียวเลยนะจากราคาประมาณสิบบาทตอนนี้ลงมาหกบาทกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
คิดว่าราคาหุ้นผมมองดูจะยังไม่ได้มีอะไรนะครับวอลุ่มก็ดูจะบางๆนะครับราคาเคยลงมาทำโลมาหกบาทคิดว่าคงจะอยู่ตรงแถวๆนี้ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะเพิ่งจะเข้าตลาดมาก็ถ้าจะเทรดก็คิดว่าดูสภาพคล่องแล้วกันนะดู volume แล้วกันนะถ้า volume มันเริ่มแบบผิดสังเกต
ค่ะ
อยู่ดี volume มันโผล่ขึ้นมานะครับอันนี้นะครับ volume มาเนี่ยหุ้นก็จะกลับตัวได้อย่างรอบที่แล้วก็ volume เป็นตัวที่ชี้นำครับจากราคาหกบาทก็เล่นไปถึงเจ็ดบาทครับถามว่า volume วันนี้เป็นยังไง volume ยังดูกลางๆครับยังไม่เห็น volume เข้ามาครับ
อืมค่ะอ่าตัวสุดท้าย Triple I ค่ะ
อ่า Triple I ได้ครับ
ค่ะ
รู้สึกวันนี้เพื่อนๆเขาจะมีการประกาศงบไปนะครับอย่างเช่นตัว
ค่ะ
Wise อะไรต่างๆรู้สึกว่าจะมีประกาศงบไปแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าว่าตัว
ใช่ค่ะ
Triple I เป็นยังไงนะครับแต่วันนี้ราคาหุ้น
Triple I ก็กำไรดี
แหมทรงออกมาวันนี้เนี่ย
ค่ะ
drop ลงมาหรือย่อลงมานะแล้วก็ volume วันนี้นะครับผ่านมา ยี่สิบห้านาทีเนี่ย volume จะเท่ากับเมื่อวานแล้วก็แปลว่าวันนี้แรงขายเนี่ยผมคิดว่ามีพอสมควรเลยไม่แน่ใจว่างบออกมาเป็นตัวเลขผิดหวังหรือเปล่านะครับแต่ดูจากโดยรวมภาพ
ค่ะ มีกำไรค่ะ
น่าเสียราคามีการปรับฐานลงมาครับผมมองสักสิบสี่บาทครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวตกลงว่าบีบีจีไอนี่เอาแนวรับแนวต้านเท่าไหร่นะฮะอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ กรอบมันเท่าไหร่ยังไงเขา ค่ะ
สิบสี่อ่าครับมองแนวรับสิบสี่บาทครับ
อ๋อค่ะ
คิดว่าน่าจะลงมาที่แนวรับครับ
อ๋อ
เอ๊ะผมว่าน่าจะผิดตัวนะ
ที่
บี บี จีบี
ที่อ๋อไม่ใช่
บี จี
ที่เป็นไอแล้ว
อ่าที่เป็นไอแล้วนะโอเคครับครับครับโอเค
คิดว่าไอป่ะใช่ตัวนี้ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
โอเคถูกต้องแล้ว
ค่ะ
อ่าถูกต้องนะถูกต้อง
<laughs> สับสนละวันนี้นะครับเอาละครับ
ค่ะ
เอาอีกสักสองสามคำถามเชิญครับพี่มนต์ครับ
อ่าอีกสองสามคำถาม บี อี เอ็ม ล่ะคะอ้าวคุณอ่าใกล้แล้วนะ
อ่าบีเอ็มอ่ามาดูครับมาดูครับ บี เอ็ม มาทางด่วนบ้างทางด่วน บีเอ็ม
ค่ะ
ครับ ราคาตอนนี้ เก้าจุดสามห้า นะ บีเอ็ม
ค่ะ
ผมรู้สึกว่างบยังไม่ออกนะครับก็อยู่ในกลุ่มพวกขนส่งแหละนะครับผมคิดว่าตัวนี้ก็อาจจะ
ค่ะ
อาจจะมองภาพใหญ่นะขนส่งเราก็ยังเชียร์นะครับทั้งขนส่งภาคพื้นดินนะขนส่งทางอากาศ
ค่ะ
เอ วี บี เอ็ม บี ที เอส ก็เป็นหุ้นที่เราคิดว่ากำไรกำไรคนน่าจะมีการฟื้นตัวนะจากการเปิดประเทศคนออกมาเดินทางขับรถลาเดินทางมากขึ้นต่างๆก็น่าจะเป็นผลบวกนะครับต่อหุ้น บี อี เอ็ม ครับก็คิดว่ากำไรน่าจะออกมาเป็นตัวเลขที่ดูใช้ได้ครับเพราะฉะนั้นแนวรับ เก้า บาทนะผมมองว่าที่มันลงมาทำโลรอบนี้เนี่ยน่าจะยืนได้ครับ
อืม
ส่วนแนวต้านถ้ามองจากรอบนี้เนี่ยนะครับน่าจะไปสักประมาณโซนใกล้ๆสิบ บาทครับ
ค่ะ
จะมีแนวต้านช็อตแรกก่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดหก นะเส้นสีเขียวนี้ครับแล้วก็ถัดไปคือราคา สิบ บาทครับ
ค่ะอ่า เอ จี อี ล่ะคะกำไรดีเหมือนกันนะแต่ว่าในเรื่องของเทคนิคจะเป็นยังไงคะ
อ่าเพิ่งแจ้งงบ อืม
เอจีอีค่ะ
เดี๋ยวนะติดอีกแล้ว A
จี อี
E
ค่ะเอเชีย
เอเชียกรีนเอเนจีครับ
กรีน เอเชียกรีน
A C เดี๋ยวนะครับ
ค่ะ
อ่า
เอ จี อี
อ่าโอเค A C E อ๋อโอเคครับอ่ามา A C A C E ครับโอเคแล้ว
เอาขอโทษ
เอจี
A
ครับ
อี
G
เอเชียกรีนเอเนจีครับ
ครับเดี๋ยวนะฮะ
เอเชียกรีนเอเนจี
กรีน A G ค่ะ G
A G E โอเคอ่ะเจอแล้วเจอแล้วครับอ่ะเจอแล้ว
ค่ะ
ครับ
ครับอ่าโอเคครับเออแบบนี้อ่ะใช้ได้นะ
ค่ะ
หุ้นก็วันนี้เนี่ยกระโดดขึ้นมานะประมาณใกล้ๆสี่บาทครับแต่สังเกตครับ volume เนี่ยเป็นตัวชี้นำเลยเพราะว่าวันนี้ volume trade เนี่ยครึ่งชั่วโมงผ่านไปเนี่ยถือว่า
ค่ะ
สูงกว่าค่าเฉลี่ยนะของรอบก่อนๆเลยเนี่ยอย่างเงี้ยแปลว่าหุ้นน่าจะมีลักษณะการโมเมนตัมของการกลับตัวแล้วก็เป็นการเทรดเก็งกำไรแล้วจริงขึ้นมาวันสองวันละนะครับผมคิดว่าด่านตอนนี้สี่บาทเนี่ย
ค่ะ
volume แบบนี้เนี่ยคิดว่าได้ลุ้นครับอ่ะเบรกสี่บาทก็สักประมาณถัดไปสี่บาทยี่สิบครับ
อืมค่ะ
ครับผมอ่ะนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่เอกครับ
อ่ะเอาละค่ะพี่เอก ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ